เพจทวงคืนใบเฟิร์นจากนายณภัทรโผล่ลั่นเอาจริงสู้เต็มที่ไม่มีวันแพ้ หลังพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์เปิดใจยอมรับสารภาพว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปและกำลังตามจีบ ใบเฟิร์นพิมชนกอยู่จริงๆซึ่งได้โทรไปสารภาพความในใจและพูดเสียงดังฟังชัดว่าชอบอีกฝ่าย และขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อนโดยฝ่ายหญิงได้แต่ขำตอนนี้รอลุ้นคำตอบอยู่เหมือนกันว่าอะไรยังไง ซึ่งล่าสุดหลังทั้งคู่ได้ก้าวข้ามเฟรนด์โซนแล้วเพจทวงคืนใบเฟิร์นพิมชนกจากนายณภัทร ก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นโดยมีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่าเอาใบเฟิร์นพิมพ์เราคืนมา เป็นเพื่อนกันต่อไปนะดีแล้วก็คิดไปเองฝ่ายเดียวเพ้อไปนะนายถ้าคนเขาจะรักเขาไม่หัวเราะกลบเกลื่อนหรอกอย่าเอาแอดไปเทียบกับแอดเพจทวงคืนแพตตี้อังสุมาลินจากแดนวรเวทนะเพราะแอดมั่นใจว่าแอดมีดีกว่าและจะไม่แพ้แบบนั้นแน่นอนรวมถึงถึงเราจะเป็นคู่แข่งเรื่องหัวใจ แต่ไม่ใช่ศัตรูกันเว้นช่องไว้ให้นายเขาหายใจนิดนึง ถือเป็นสีสันบนโลกโซเชียลทำให้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นขำกลิ้งฮาท้องแข็งจำนวนมาก